ทุกคนสวัสดีค่ะ
Sawadee krap.
วันนี้นะคะเรา ซื้อนะคะเราไปในเมืองมาใช่ไหมคะไปจ่ายตลาดแล้วก็พี่ขุนเลยไปซื้อ lussekatter
Mm. Goda grejer.
เป็นขนมที่เขากินในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะก่อนจะถึงคริสต์มาสเนาะหรือว่าจนถึงคริสต์มาสเลยได้จะให้ดูใกล้ๆนะคะเพราะว่าวันนี้ไอ้ตั้งกล้องไกลมากเลยทุกคน นี่ ตัวนี้มันจะใส่ซัฟฟรานด้วยนะคะ น่าทานมากเลยเอามาใกล้ๆทุกคน เนี่ยค่ะพี่ขุนซื้อมา Hur kostar det älskling?
3 för 20.
3 อันนี้20 โครนก็ตกประมาณเกือบเกือบ7 โครนต่อชิ้นคือที่ Hemköp เนี่ยเขาจะทำอร่อย darling Jag tycker om lussekatter från Hemköp.
Gott.
อ๋อ
Mycket saffran.
ปิ้งปิ้ง อร่อยอ่ะมันนุ่ม Nybakad tror jag.
Ja.
โอ้โหเท้า ไอ้อะ เพิ่งจะ จัดการพวกเนื้อหมูกระดูกหมู ปลาสลิด สรุปน่ะ ปลาสลิดที่ไอซื้อมาน่ะเนาะ ไอไม่รู้ว่าเขาใส่เกลือมาหรือเปล่าไอก็พยายามอ่าน มันก็ไม่มี ส่วนผสมของเกลือแสดงว่าปลาน่ะมันเป็นปลาสดทุกคน เป็นปลาสด ก็เลยว่า ถ้าเกิดว่าไอจะเอามากินไอจะต้องเอามา หมักเกลือก่อนแล้วค่อยถึงจะได้กินได้ ไอก็เลยแยกเป็นถุงๆนะคะ3ถุง ถุงละ3ตัว4ตัว สรุปมีไข่อยู่แค่4ตัวจ้ะ มีปลาทั้งหมด10ตัวมีไข่อยู่แค่3ตัว ก็ไม่สิมีไข่4ตัว เขาบอกว่าเอาตัวที่มีไข่อะไว้ข้างบนไงเวลาที่เขาแพ็คใส่ถุงอะแล้วเวลาเราดูอะเราก็เห็นแบบ เฮ้ยไข่เยอะอะไรเงี้ย มันไม่ได้มีไข่ทุกตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวหั่นเราจะฟิส
Mm. Jag såg det. Två stycken, va?
Nej, det var en var hel fisk, stora. Och det finns ett pack som har typ 10 fiskar som är små så.
Ja.
Det var gott.
Du äter jättesnabbt, älskling.
Vi kan dela på den.
เห็นไหม
<clears throat>
พอเขากินเร็วๆเขาก็จะบอกว่าตัวนี้เราแบ่งครึ่งกันนะ ไอให้เขาหมดเลย ไอมัวแต่พูด พี่ขุนมีชานะคะไอมีกาแฟ ปีนี้ ไอไม่ได้ทำขนมไอยังไม่ได้ทำขนมตัวนี้เลยไอทำเป็นนะทุกคนทำเป็นอยู่ แต่ยังไม่ได้ทำก็ไม่แน่นะพรุ่งนี้ถ้าฝนยังตกอีกไม่ได้ไปป่าอาจจะต้องทำขนมค่ะพรุ่งนี้ Vad ska vi göra imorgon?
Vad ska vi göra imorgon?
<laughs> Har jag sagt fel?
Nej, det lät så roligt bara.
<laughs>
Vad vill du göra?
Jag vill gå i skogen, men jag vet att det regnar.
Nej, men det ska blåsa.
Jaså? พี่ขุนบอกว่าพรุ่งนี้ฝนจะไม่ตกแต่ว่ามันจะลมแรงมากเหมือนเป็นแบบคล้ายพายุอะ Älskling, har vi hurricane här i Sverige?
Vi har haft, tror jag. Några sådana här, ja, de får ju namn. Gudrun var det något som hette.
Vad heter den?
Gudrun var ett oväder. Man ger dem namn ofta.
Jo, men
Mm. Det var några år sedan.
คือว่าที่ถามเรื่องเฮอริเคนอะ น้องทยานะคะทยาที่อยู่อเมริกา เคยเขียนถามไอว่า ในพื้นที่ที่ไออยู่อ่ะหรือว่าประเทศเนี้ยที่ไออยู่อ่ะ มันมีพายุเฮอริเคนไหม ทีนี้ไอก็ฟังข่าว ในสวีเดนน่ะมันจะเป็นข่าวแบบ ก็เหมือนบ้านเราอะค่ะข่าวพยากรณ์อากาศมาตอนช่วงค่ำไอก็จะดูบ่อยๆไอเป็นคนสนใจ พยากรณ์อากาศมากแล้วมันจะมีนักพยากรณ์อากาศคนหนึ่งเป็นนักข่าวคนรายงานข่าวที่ชื่อว่านีนส์ เขาจะเป็นคนที่ไอชื่นชอบมาก <laughs> นีนส์ han som är vad heter den som rapport
Mm.
väderrapport reporter
Väderpresentatör.
อ๋อ han heter Nils
Ja. Ja.
han är min favorit
Ja.
så du vet คือไออ่ะจะชอบนีนส์มากไอก็จะชอบดูเวลา พี่ขุนเขาก็จะรู้ว่าไออ่ะชื่นชอบคนคนนี้เป็นผู้ชายนะคะไม่ว่าไอจะอยู่ส่วนไหนของบ้านอันเดอร์สก็จะบอกว่า älskling nu kommer Nils nu kommer Nils แล้วไอก็จะวิ่งจากครัวแล้วก็มาดูทีวี ไอก็เลยสนใจมาตั้งแต่นั้น ก็คือเริ่มต้นจากสนใจนีนส์ก่อน นะ เขามีเป็นคนมี character แบบเป็นเฉพาะเฉพาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวนี้ไอ้ก็เลยสนใจใช่ไหมพอสนใจไอ้ก็ฟังฟังทีนี้ไอ้ก็ไม่เคยเลย9 ปีที่อยู่มาไม่เคยได้ยินคำว่าเฮอริเคนในสวีเดน Har aldrig hört hurricane ord.
Nej, nej, det är ovanligt.
อ๋อ Ni använder annan ord.
Storm.
อ๋อ Ni använder storm eller vind,
Mm.
hård vind. เขาไม่ใช้คำว่าเฮอริเคนไงทุกคน ไอก็เลยเข้าใจว่าคำว่าเฮอริเคนเนี่ยมันคือพายุที่แรงมาก แต่ในสวีเดนน่ะในส่วนที่เป็น ฝั่งตะวันตกนะ เพราะว่าพวกเราอ่ะพื้นที่ที่พวกเราอยู่คือพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศ ซึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ไกลทะเลมากเอาง่ายๆมันก็จะมีลมกรรโชกบ่อยมาก มีลมพายุ แต่ว่า พื้นที่ที่เราอยู่มันไม่ได้อยู่ติดชายฝั่งทะเลซะทีเดียว มันก็เลยยังไม่ได้รับผลกระทบ แต่ว่าถามว่า ไอถามพี่ขุนเมื่อสักครู่มันเคยมีเฮอริเคนในสวีเดนไหมมีนะทุกคน นั่นแหละ แต่ซึ่งเขาไม่ได้เรียกว่าเฮอริเคนไงเขาเรียกคำศัพท์อื่น เขาก็เรียกว่าเป็นพายุเป็น storm เป็น windy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาก็จะบอก ความเร็วความแรงของมันมาอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแหละ อันนี้คือมะม่วง อุ้ย ขออภัย ชิมไหมอร่อยนะ
Mm.
Lite.
Nej, men inte ha.
พี่ขุนกลัวมะม่วง Du kan ta den eller om du inte vill så tar du bara halva. Om du inte vill ta hel.
Ja, jag kan ta halva. Det kan jag göra faktiskt. Det är bra att passa på när de är färska. Imorgon är det inte färsk.
Hur många poäng för den här? Om du ska jämföra med. Det finns en dag som vi handlade från Coop, va?
Mm. Jag tycker det är inte så mycket smak i den.
Du menar den inte så mycket smak?
Nej.
Jaså?
Hittar du det där kvittot?
Nej.
Nej.
ไอทำ ใบเสร็จหายที่ไอไปจ่ายตลาดร้านหมวยอะค่ะ แต่ว่าไอเข้าไปดูในเพราะไอใช้บัตรรูดใช่ไหมคะไอไปดูในธนาคารไอแล้ว คือจ่ายไป200เพราะว่าไอต้องเก็บสลิปการจ่ายเงินทุกตัวเนี่ย เก็บไว้เพื่อที่จะเอาไปรวบรวม เป็นส่วนประกอบในการ ผลิตคลิปของไอนะคะทุกคน เป็นต้นทุนในการผลิตคลิป Men jag hittade summa på mitt konto.
Ja.
Från Hong Loi,
Mm.
något. Det bredvid Kines konsulat där det är 200 kronor.
Ja, okej.
Men jag har från köttaffärer har jag kvitto.
Mm. Och Saigon?
Och Saigon har jag kvar. Och jag har även om på Åhléns.
Ja.
Så det är...
Mycket pengar idag.
Oh. Jag blir
Idag är det Black Friday. Fick du ingen rabatt?
25% på Biotherm.
Bra.
Varje produkten.
Mm.
Men inte från Mac.
Nej, okej.
Ja. Mm. Idag är Black Friday.
Ja, det
Eller hela veckan.
igår. Det brukar ju vara hela helgen, va?
Jag vet inte.
Mm.
Ja,
ขอบคุณ ครับ
det var det. Våran fika.
Tack så mycket. Ja.
Älskling. Tack så mycket att du handlade den.
Ja.
Ska vi säga hej då och ses vi imorgon?
Ja, hej då. Hej då. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคนไปแล้วค่ะมานั่งกินนั่งคุยให้ดูนะทุกคนเนาะพรุ่งนี้เจอกันเนาะ
Du ska prova. Varsågod.
Hoppas jag inte rör i magen bara. กินกาแฟกับมะขามกวน รสชาติดีแบบเหมือนไม่ใส่น้ำตาลเลยนะอ๋อในนี้เขียนว่าใส่น้ำตาลค่ะทุกคน แต่มันก็มีความเปรี้ยวนำนะ คือหวานไม่เยอะค่ะหวานนิดๆแล้วก็มีรสชาติของเกลือนะคะ ก็มีสารกันเสียด้วยนะคะ ก็อย่างว่าเนาะส่งมาไกลเหลือเกินมะม่วงม้วน C&P นะคะ สามารถเก็บได้จนถึงเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะไปละอร่อยอ่ะสำหรับไอนะถือว่าอร่อยไอไม่ได้กินมะม่วงกวนนานมากแล้วมะม่วงตากเนี่ยทุกคน เห็นไหมนะเนี่ยจ้ะดึงดึงนี่แม่ไอนะตากมะม่วงกวนมะม่วงไว้รอไออยู่นะทุกคนแม่แช่ช่องฟรีซไว้เป็นมะม่วงจากบ้านไอเองหวังว่าไอคงจะได้กลับไปกินมะม่วงกวนปีหน้าจ้ะโอเคจ้ะสวัสดีจ้ะทุกคนบ๊ายบายจ้า